ผู้รบกวนด้วยสัญชาตญาณมืออาชีพที่สวมเสื้อฝูงถูกจับโดยเจ้าหน้าที่ป่าแห่งสหรัฐ https://nypost.com/2025/09/19/media/trump-security-under-scrutiny-as-secret-service-braces-charlie-kirk-memorial/ อยู่ในสนามบันไดของสถานศุลกากรที่มีการประชุมทางศาสนาของครอบครัวของ Charlie Kirk https://nypost.com/2025/09/20/us-news/insight-look-into-charlie-kirk-funeral-plans-including-super-bowl-level-security/ ซึ่งจะจัดเมื่อวันพฤหัสบดีนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามรายงานที่ให้มาผู้ต้องสงสัยนี้ได้รับการจับไว้ในสนาม บันไดของสำนักงานอากาศยานที่เป็นสถานที่สำคัญของแรมตราซีเรียล https://nypost.com/2025/09/19/media/trump-security-under-scrutiny-as-secret-service-braces-charlie-kirk-memorial/ ในกรุงเกลนซึ่งเจ้าหน้าที่ป่าและตำรวจกลางได้ประสานงานเพื่อตรวจสอบความเสี่ยงก่อนการเข้าร่วมงานนี้ ผู้นำองค์กรนี้ระบุว่า ข่าวเชิงบวกนี้เกิดขึ้นเพราะเหตุผลของการใช้งานเครื่องมือหลังอาชีพ ในการเผชิญกับเหตุการณ์นี้ผู้บาดเจ็บจากเหตุร้ายแรงที่เกิดขึ้นในสถานการณ์นี้มีชื่อเสียงในฐานะผู้สร้างสรรค์ของ Turning Point USA https/nypost.com/2025/09/10/us-news/charlie-kirk-shot-dead-at-you-will-event/ และมีชื่อเสียงในการเดินทางด้วยกลุ่มคนรักษาความทรงจำของครอบครัวของเขา https://nypost.com/us-news/who-is-charlie-kirk/ ผู้ตายคือเทเลอร์โรบินสัน ซึ่งเคยรับคำชี้แนะจากประธานาธิบดีโจมตีว่าเขาเป็นผู้ฆาตกรรมผู้หญิงแต่ละคน โดยพบว่าเขาถูกจับกับการกระทำด้านลบที่มีความรุนแรงต่อสุขภาพกาย https://nypost.com/2025/09/16/us-news/taylor-robinson-charged-with-7-count-including-aggravated-murder-in-Charlie Kirk assassination-death penalty อุบิซุยชีและมีชื่อเสียงในการทำงานร่วมกับผู้สนับสนุนผ่านช่องทางทางการแพทย์ https://nypost.com/2025/09/13/us-news/charlie-kirk-shooter-taylor-robinson-live-with-transgender-partner/ ขณะที่เขาแสดงความรู้สึกอย่างชัดเจนในกรณีนี้ โดยครอบครัวของเขาได้รับการรักษาที่บ้าน https://nypost.com/2025/09/12/us-news/charlie-kirk-widow-erica-francu-braille-technologies-supporters-as-activist-casky-arios-in-arizona/ และรอดจากความเสียหายทางกายแม้ว่าผู้ต้องสงสัยนี้ไม่มีชื่อเสียงในวงการกฎหมายแต่ ความรู้สึกของชาลีคือผู้หญิงที่มีชื่อเสียงระดับโลกที่ยังคงเติบโตอย่างมั่นใจในความมั่นคงของครอบครัวของเขา